อุจจาระปกติใช่ปะแล้วก็มันจะมี คล้ายๆไขมันอะขาวๆ
ไขมันขาวๆออกมาด้วย
ใช่ใช่มันติดอยู่ คล้ายๆเยลลี่อะ
คล้ายๆเยลลี่เลย
แต่ว่าสีเขามันสีเจออ่อนๆไง
อ่าฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่
เคยเขี่ยดูไหม
เคยเคียร์แต่ว่าเรารู้สึกว่าคล้ายๆเยลลี่น่ะ
อืม
เบา
แล้วเป็นทุกครั้งที่เรากินเนื้อสัตว์
ๆใช่ใช่เป็นทุกครั้งที่กินเนื้อสัตว์
ก็เลยไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไร
ใช่แต่เรารู้สึกว่าในรูทวารมันมีอะไรบางอย่างนัว
อ่า
ๆนัวๆยังไงบอกไม่ถูกหลายอย่างมากเลยนะ
แล้วเราอยากรู้อะไรตอนเนี้ย
อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
อยากรู้มันเป็นอะไรอันตรายไหม
ใช่
เอออ่ะเคยเป็นอย่างเขาไหมอ่ะ
เคย
เคยเป็นเหมือนกัน
ที่บอกว่า
เจ็บก้นด้วยอืม
เออที่บอกว่ามันกระแทกอะไรมันเจ็บจริงไงอธิบายไม่ถูกอ่ะเออ
อธิบายไม่ถูกเออรู้แต่ว่าเจ็บรู้ว่าไม่ปกติ
ใช่รู้แต่ว่า ใช่รู้ว่าไม่ปกติเรารู้เองไม่ปกติไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
แต่ไม่รู้เป็นอะไร
มันมีอย่างหนึ่งนะที่ สมมุติเราออกกำลังกายใช่ไหม เรากระโดดเชือกอย่างเงี้ยเรากระโดดเชือกอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม อืม
คือมันจะเจ็บ
เจ็บ อืม
เอาเหรอ
มาก
ใช่
จี๊ดเลยเหรอ
มันจะเจ็บเหมือนอะไร มันคล้ายๆอะไรดึงเราสักอย่าง
ที่ก้นเนี่ยนะ
ที่ก้นแล้วก็ลงหน้าท้องข้างหนึ่งด้วย คืออะไรเราก็ไม่รู้
ก็ปรึกษาหมอนะนี่สะดวกแล้วเปล่าป้าเมย์
เออก็ต้องปรึกษาหมอเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเราอธิบายให้คุณหมอฟังช่วยช่วยกันอธิบายนะ
ช่วยๆที่เจอสิ